สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต การใช้หน้าจอ ของ QC นะครับ แล้วก็กรอกสเปคของ QC ต่อนะครับ ก็คือเราบันทึกของ QC เสร็จแล้วก็กระโดดไปทำสเปคต่อนะครับ เมื่อกี้ในเบื้องต้นเนี่ยเราอธิบายการบันทึก ข้อมูลพื้นฐานไปหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดู PM6 กับ PM8 ที่มีไซส์จัมโบ้ จะมีการกรอ2เซตนะครับ สมมติเราเลือก PM6 เราเลือกกะ A C 105 160 กด Enter C อยู่ตรงนี้ 105 อยู่ตรงแกรม 160 อยู่ตรงหน้ากว้างนะ 45/6 สมมติว่าน้ำหนัก 1,600 6,600 รอยต่อ0ไม่มี ตัว number ที่ 35 รอยต่อก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะสมมติครั้งแรกก3ครั้งที่2ก2กด2ไว้แล้วกด Enter มันก็จะบันทึกข้อมูลแล้วจำเอาไว้ครับว่าต่อไปเราจะก2นะ มันจะคล้ายๆกับการบันทึกข้อมูลเบื้องต้นที่ไม่ได้ทำต่อจาก COA นะครับ เหมือนกับการบันทึกตรงนี้ อันนี้จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเค สมมติเรากดหน้ากว้างใหม่เป็น 52 52อ่ะ ไม่เป็นไรนะ พิมพ์ผิด980 52 982อ่ะกระโดดมา900 991 980อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้ลองดูนะกดบันทึกพร้อมปริ้นเหมือนเดิม กด COA เลขที่ม้วนใหญ่นะครับ386 386 575859 กด COA บันทึกเรียบร้อย 575859 386 อยู่ที่เดิมนะครับ พอเราคีย์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดบันทึก กลับไปที่หน้าจอ QC นะครับ มันจะถามว่าต้องการกอม้วนเดิมใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเรากด yes เนี่ย มันจะเป็นเลขที่เดิมนะครับ แล้วก็ นะครับกด yes เห็นไหมเป็น386 386 แล้วก็กอที่เรากอรอบ2ไว้ครับ มันจะมาเป็นกอตรงนี้ แล้วก็ เหมือนอันเดิมเลย เมื่อกี้จบที่59ก็เป็น60 61สมมติว่าเรากอเสร็จ ในกรณีที่เราทำไป สมมติว่าเราไม่มี PM อื่นต่อนะครับ สมมติว่าเรารอต่อ PM 6เซต2ไปเลย แล้วกด COA ต่อนะครับ คราวนี้ไม่ปริ้นนะครับ เรียบร้อย60 61นะครับ386 60 61 386โอเค เราก็จะได้มา 5 รายการของเลขที่ม้วนใหญ่ กลับไปนะครับ อันนี้386นะครับ แล้วก็จบที่61นะครับ กลับไป อ่ะ ไม่ต้องกอม้วนเดิม กด no ก็จะเป็น387ให้นะครับ แล้วก็6263รอไว้ให้ แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันขึ้นมาแค่2ตาราง2เพราะเราไม่รู้ไงครับว่าต่อไปกอเท่าไหร่ เราก็เคลียร์ตารางก็ได้ครับ 387แล้วก็ใส่ตรงนี้เหมือนเดิม น้ำหนัก แล้วเราก็กอไป3ก็มีปัญหาอะไร นะครับ สมมติกอ3ขออนุญาตกดข้ามไปเลยนะครับ โอเค คราวนี้กอ3กดเราทำ COA ต้องการทำ COA ต่อเลย กด COA บันทึก คราวนี้ก็จะมี preview มาให้ด้วยนะครับอันนี้ สมมติว่าเสร็จแล้วเราไปหน้าจอ QC เราก็ไม่ต้องการกรองเหมือนเดิมแหละ300อันนี้เราจำไว้นะครับ387 387 กด no นะไปทำ PM อื่นต่อ 387 นะครับ เราไปทำ PM ตัวอื่นต่อ PM 3สมมติกรอกเรียบร้อยกดบันทึก ไปทำ PM 6ต่อ อุ้ยกดผิด เราไปที่ PM 6นะครับค่ะถ้าใครฟังไม่ทันกดย้อนกลับไปฟังได้นะครับ เมื่อกี้เรายังกรองม้วนเดิมเซตที่2ยังไม่เสร็จเลยนะครับเพิ่งเสร็จเซตแรกเราก็ไป300มันจะเป็น388รอไปให้ใช่ไหมครับซึ่งม้วนเดิมยังไม่เสร็จเลยเราก็กลับไป387กด enter มันจะขึ้น CA 105 160รอยต่อน้ำหนัก order number เดิมให้ครับ โอเค ไม่งงนะครับ387สมมติเอาใหม่แต่เคลียร์ตาราง หลังหน้าจอ PM 6เห็นไหมมันจะมี665ให้นะครับ65เรากด387ตรงนี้ มันก็จะเป็น เลขที่เดิมนะครับก็คือเลขที่ต่อจากที่เมื่อกี้เราคีย์ก็คือ64นะครับ เรากด387คราวนี้ มันก็เป็นเซตเดิมแต่คราวนี้ diameter มันเปลี่ยนถูกไหมครับน่าจะเป็น46แล้วก็ได้แล้วก็คราวนี้ก็กระโดดมากออีกรอบหนึ่งก3คราวนี้ก3ไม่ต้องการทำไม่ต้องการกด COA ก็กดบันทึกได้เลย ครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้